ส่วนช่วงนี้ค่ะมาดูในเรื่องของการเดินหน้าค่ะโดยรัฐบาลนะคะประกาศเดินหน้าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติเร่งขับเคลื่อนให้เกิดผลจริงจังฟื้นฟูความเป็นอยู่คืนศักดิ์ศรีและความหวังสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนค่ะ วันนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการแถลงข่าวเรื่องวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งได้บูรณาการหลายภาคส่วนเข้ามาทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและกระทรวงการคลังเพื่อไม่ให้ประชาชนกลับไปอยู่ในวงจรหนี้สินนอกระบบอีกโดยภาครัฐนะคะจะเป็นตัวกลางสำคัญในการไกล่เกลี่ยดูแลทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้อย่างเป็นธรรมตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงการปิดหนี้การทำสัญญาที่หลายครั้งไม่เป็นธรรมตามกฎหมายมีดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมและกระบวนการทวงหนี้ที่ใช้ความรุนแรงต้องจัดให้ทำสัญญาที่เป็นธรรมแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายนั่นก็คือการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบภาครัฐจะต้องทำงานร่วมกันหลายหน่วยงานเพื่อทำให้ลูกหนี้ได้มีโอกาสหายใจมีกำลังใจพอที่จะดำเนินชีวิตและหาเงินมาปิดหนี้ให้ได้ค่ะ
มีการขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้นอกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการถูกข่มขู่คุกคามถูกดูหมิ่นในการทวงถามหนี้ถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมหรือผู้ที่มีความประสงค์จะปรับเปลี่ยนแก้ไขหนี้จากนอกระบบให้เป็นหนี้ในระบบเพื่อที่จะได้มีภาระในการผ่อนชำระน้อยลงโดยสามารถลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบนะครับได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดณศาลากลางจังหวัดทุกแห่งและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับโดยในส่วนของกรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตทุกแห่งเพื่อที่กระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรวบรวมข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนำไปสู่การบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้แก่พี่น้องประชาชนเป็นรายๆไปนะครับโดยพี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบได้ตรงจุดตรงประเด็นและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อตัวชี้วัดของการแก้ไขปัญหาในระดับชาติอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังมาดูแลประชาชนที่เป็นลูกหนี้นอกระบบหลังจากที่มีการปรับโครงสร้างและไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วซึ่งจะมาดูแลโดยธนาคารของรัฐเช่นธนาคารออมสินซึ่งขณะนี้นะคะก็มีโครงการอยู่แล้วในเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบโดยจะให้กู้ต่อรายไม่เกิน ห้าหมื่น บาทในระยะเวลา ห้า ปีและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นโครงการสินเชื่อสำหรับอาชีพอิสระเพื่อรายย่อยเพื่อการส่งเสริมอาชีพซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ให้กู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายระยะเวลาสูงสุด แปด ปีส่วนอัตราดอกเบี้ยก็เป็นไปตามความสามารถของลูกหนี้แต่ละรายค่ะนอกจากนั้นนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.
ก็ยังมีโครงการมารองรับในเรื่องของการที่นำที่ดินไปขายฝาก
ครับ
หรือติดจำนองกับทางหนี้นอกระบบ และไม่มีการแก้ไขแล้ว และก็ได้มีการแก้ไขแล้วนะคะ ซึ่งธกสก็มีวงเงินสำหรับเกษตรกรต่อรายไม่เกิน สองจุดห้า ล้านบาท ในเรื่องของการแก้ไขที่ทำกิน ซึ่งก็เป็นส่วนของธนาคารของรัฐที่จะเข้ามาดูแลหลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะครับจะดำเนินการให้ถูกกฎหมายทางรัฐก็มีช่องทางให้ดำเนินการขออนุญาตเรื่องของการเรื่องของ Pico Finance ซึ่งมีผู้มาขออนุญาตไปแล้วกว่าพันรายทั่วประเทศโดยต่อรายมีทุนจดทะเบียน ห้าล้าน ห้าล้านบาทเท่านั้นนะครับแต่หลักการไม่ให้ฝากเงินให้ใช้เงินของท่านกู้เงินอย่างเดียวครับ